อือหือตอนนี้เราก็มีด้วยกันทั้งหมด สองจุดห้า ล้านบาท มันเก็บมาเกินนะเพื่อนๆ ไม่อยากจะพูด ยืนจนขาแข็งมาพูดเลย โอเค แล้วก็เราจะมาสร้างชั้นใต้ดินกันก่อนนะ ค่อยขึ้นมาข้างบน เป็นคนชอบแบบอะไรใต้ดินใต้ดินอะไรงี้ อุ้ยมีต้นไม้แล้วก็เมื่อกี้ชนกำแพงอะไรล่องหนด้วย หึมันคือห้องอะไรเอ่ย แล้วก็ตรงนี้ไฟเท่าไหร่ โอ้ แสนห้า เดี๋ยวนะ ห้องเดียวหมดไปหกแสน บ้าบอ อะไรมันจะเยอะขนาดนั้น อันนี้ อันนี้ โอเค ตรงนี้เรียบร้อย แล้วก็นี่ แล้วก็ไฟ ห้องนี้เรียบร้อย อันนี้เหมือนน่าจะเป็นห้องอะไรเอ่ย อ๋อ เหมือนจะเป็นแบบห้องหัวหน้าอะไรอย่างงี้นะ โซนชั้นใต้ดินนี่เหมือนกับเป็นแบบ ในแนวห้องทำงานมากกว่านะ ผมว่า น่าจะใช่ เฮ้ย อันนี้ห้องอะไรเอ่ย เป็นการซ้อมดนตรีเปล่า ที่แน่ๆ เหมือนจะเห็นว่ามีออกไปข้างนอกต่อนะ อันนี้ประตูมิติอีกแล้ว โอเค อันนี้แล้วก็หลอดไฟมา เรียบร้อย แล้วก็มีพื้นต่อไปอีก โอ้โห มันจะไม่จบง่ายๆใช่ไหม หึ มันจะไม่จบง่ายๆใช่ไหม ใช่แหละ ตังค์ไม่พออีกแล้ว ตอนนี้เราก็อยู่กับเงิน ห้าล้านบาท บาท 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 เสียงเบาลงเปล่าวะ ไม่รู้ แต่สร้างก่อน ตอนนี้เราจะมาเริ่มกันที่ชั้นสองนะ ทุกๆคน มันจะต้องเสร็จ ห้าล้านจะพอไม่พอ แป๊บเดียวก็จะหมดแล้ว ชวบมาฝั่งนี้มา นี่เราจะเริ่มจากกระจกนะ อุ๊ย มุดเข้าไปไหนเมื่อกี้ กระจกติดให้รอบด้านไปเลย นี่แล้วก็ไปตรงนู้นต่อ ปึ๊บมา เฮ้ย ตอนนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเพื่อนๆ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ สำหรับฝั่งนี้ และตรงนี้ อันนี้คือเป็นส่วนของโซนอะไรเอ่ย น่าจะเป็นโซนนั่งเล่นนะ ข้างบนนี้น่าจะมีบูธแก้วกาแฟ แก้วกาแฟ บูธขายกาแฟสิ คาเฟ่ คาเฟ่ อืม โต๊ะมุดเข้าไปในกำแพง เป็นการแบบประยุกต์ในการสร้างแบบใหม่นะ เอ๊ะ น่าจะมีบันไดขึ้นจากตรงกลาง น่าจะสวย เฮ้ย ตรงนี้มีของเล่น เดี๋ยวเราจะลองไป อ้าว ล้ม ลื่นอะไรเนี่ย สะดุดอะไรเฮ้ย อ่า เดี๋ยวเรามาชาร์จก่อน ชาร์จตัว ชาร์จตัว ไป กระโดดไป โอเค ไป อือหือ อือหือ โอ้ แล้วถ้าเราเดินย้อนกลับไปได้ไหม อ่า เดินได้ด้วย มันอาจจะช้านิดๆ ไปเจอกันที่ปลายอุโมงค์ ปึ๊บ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 ทำไมลื่น ถึงแล้วยังลื่นอีก โอเค เอาล้มล้มอุ๊ เฮ้ย บั๊กแน่ๆ กระโดดซะสูงเชียว โอเค ตอนนี้กำลังสร้างมาแล้ว อันนี้คือเคาน์เตอร์ อ๋อ ข้างบนนี้น่าจะเป็นแบบโซนนั่งทานกาแฟหรือเปล่า นี่หลังคา ก็แสงไฟเรียบร้อยแล้วสำหรับชั้นสอง แล้วก็จะเหลือตรงพื้นนั่น หกร้อยหกสิบบาท อ้าว ตรงนี้ก็มีนี่หว่า ข้างนอกเหรอ เฮ้ย ยังมีให้สร้างต่อข้างนอกนะ อันนี้ โอ้ หลายจุดอยู่เด้อ ตรงนี้อันนั้นไง มีจริงด้วย อันนี้ อุ้ย สามห่วงเลยเหรอ อุ้ย เยอะมาก เรียกได้ว่าเล่นกันไม่หวั่นไม่ไหว อันนี้คือ ไหนเออ เราลองมาดูซิว่าเป็นยังไงอันนี้ นี่สีแดงลงไป อันนี้ก็สีแดง อ๋อ สองอันเหรอ อืม แล้วก็อันนี้เหลือง อุ้ย นี่เอาน้ำเงินนี่ว่ะ มั่วเลย โอเค แล้วก็ตรงนี้ อุ้ย มีทางไปต่อ มีไปต่อ มีต่อ ไป เอ้ย ตอนนี้เริ่มเป็นสวนน้ำแล้วนะเพื่อนๆ ใหญ่อยู่เด้อ อ่า แล้วก็ตรงนี้ อุ้ย อืม ยังมีขึ้นไปอีกชั้นที่สาม ใช่ไหม สามป่าวะ อู้ อุ้ย อืม ตอนนี้ลงได้หลายทางมาก ตอนนี้ผมเห็นอยู่สีหนึ่งน่าสนใจนะ สีเขียว สีเขียวน่าสนใจ สีเขียว น่าจะเล่นแล้วงงๆดิ เหลืองตรงนี้ก็โอเคอยู่นะ เราจะลองไปเขียวก่อน อันนี้เข้าไปเลย ปิ้ว โอ้โห ยิงขนาดนี้น่าจะตายก่อนถึงแล้วมั้งเนี่ย อือหือ ยิงแรงมากตอนนี้ และตอนนี้เราก็น่าจะเหลือแต่อันนี้หรือเปล่า เอาแล้วนี่เดินลื่นอะไรเนี่ยฮะ มันลื่นอะไรเนี่ย อ๋อ ตรงนี้ ตรงนี้ก็มี ตรงนี้ก็มี เอาตรงนี้ก่อน เอาดอโต๊ะข้างนอก โอเค อันนี้โต๊ะยาว แล้วก็มาฝั่งนี้นะ ปึ๊บ มาอันนี้ เฮ้ย มีบันไดลงข้างล่าง สร้างข้างบนก่อน นี่มา สร้างป้าย ปึ๊บ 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 มานี่ เรียบร้อยตรงนี้ มีไฟด้วย เป็นเส้นๆเลยไฟ โอเค แล้วก็นี้สไลด์สีม่วง อันนี้สไลด์สีเขียว อันนี้มันอ๋อมันใสๆมันคงไม่ได้จุ่มลงไปในน้ำนะ ทีแรกนึกว่ามันจุ่มลงไป อันนี้เอากระโดดติดอะไรเมื่อกี้ โอเค ก้อนหิน แล้วก็นี่ที่กั้น อันนี้มา อันนี้มา เรียบร้อย ตรงนี้โอ้ยมีเก้าอี้ด้วย เฮ้ย อันนี้น้อนปลา มีเขาม้ายูนิคอร์นด้วย ปลาอะไรเอ่ย คือปลาอะไร โอเค แล้วตรงไหนต่อนะ เมื่อกี้ ตรงนู้น ตรงนู้นนู่น เราจะไปสร้างก่อนพื้นที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ part ที่แล้ว หกร้อยหกสิบบาท โอเคมาเลยจ้า แล้วก็อันนี้ที่กั้นมา อันนี้มา เฮ้ย ตรงนี้ก็มีเหรอ เยอะนะ เยอะนะ เริ่มเยอะ เริ่มเยอะตอนนี้ มา น่าจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วหรือเปล่า อันนี้ที่กั้นมา แล้วก็สีเขียวสไลเดอร์ แล้วก็ตรงไหนต่อเอ่ย อ้อ ตรงนู้นยังอยู่ ยัง ยังอยู่ อะไรเนี่ยพูด โอเค เราจะสไลด์ลงไปเลย อันนี้เหมือนจะเป็นสีเขียวอ่อน ฟิว ถึงแล้ว หัวโขกพื้นด้วยเมื่อกี้เอา คือไม่ติดอะไรเฮ้ย อ๋อ ติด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  อ๋อ ติดติดอีกแล้ว โอเค เมื่อกี้ชั้นไหนนะ ชั้นสองหรือเปล่า ไม่น่าจะใช่ชั้นแรกนะครับ ปุ๊บ กระโดดไป ชัม ชัมไป โอเค let's go ตรงนี้นะ นี่โต๊ะยาวจัดปาร์ตี้ แล้วก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้เย่ เรียบร้อย ขณะนี้สวนน้ำของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ มันซูมออกได้เท่านี้อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็จะประมาณนี้นะ เหมือนจะไวนะรอบนี้ เงินเก็บมาเยอะ แล้วยังไงผมก็ฝากคลิปนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของเพื่อนๆเลยนะ ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมเลยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า